สวัสดีค่ะ วันนี้สาวแวบวันนี้รายงานตัวเด้อค่ะ สวัสดี YouTube ด้วยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเด้อนะคะกลับมานั่งเว้ากันคือเก่าอีกแล้วเนาะนะคะ โอ้ยเมื่อยหลายพี่พลอยนะ เมื่อย เมื่อยแล้วก็เบื่อนำ ชักเริ่มพี่พลอยชักเริ่มเบื่อกับการชีวิตการที่ว่าทำ YouTube นำ เพราะว่าแบบว่าพี่พลอยมีปัญหาการกระทำ YouTube คนข้างๆพี่พลอยมันบ่มันบ่เข้าใจเฮาว่าเฮาทำแต่ YouTube อะมันเป็นจังได บางทีมีหยังต้องปรึกษากับหมู่แดหยังแดประมาณนี้นะเพราะว่าบางอย่างตกก็เฮ็ดบ่ได้มันบ่เข้าใจ พลอยเบื่อพลอยสิหยุดแต่ก็บ่จักนี่ พลอยบอกตรงๆเลยว่าพลอยสิหยุด แต่ว่าถ้าหยุดก็สิว่าเป็นห่วงน้องหลาย สิหยุดเฮ็ดหรือก็เป็นห่วงน้องหลายเพราะว่าพี่พลอยเฮ็ดเปิดช่อง YouTube มากับเพื่อน้องหลา เชียร์น้องหลาปั่นน้องอยากหลาไอ้คนที่ข้างๆพี่พลอยนี่มันก็งี่เง่าหรือหาย พลอยเบื่อจังเลยเนี่ยพลอยเบื่อจริงๆเลยแค่สิเฮ็ดจังได เมื่อย แต่พี่พลอยก็ขอลองน้ำเด้อนะคะขอลองน้ำมันที่ว่าเอ่อ เอฟ ซี เอ่อ เอฟ ซี ช่องบ่แม่นช่องพลังบวกค่ะช่องฟังทั้งคุณอ่ะ ฟังทั้งเจ้าอ่ะ ฟังทั้งพวกเจ้าน่ะ เว้าอีหยังให้ระวังปากระวังคอเด้อนะคะอย่าไปเว้าอย่าถ้าบ่ถ้าอีหยังถ้าบ่บ่มีมูลข้อจริงก็อย่าว่าเว้า เข้าใจว่าได้มูลอีหยังมา ก็สิเอามาเว้าแต่ว่าข้อยสังเกตเบิ่งนะไอ้คนที่ว่า คนใหญ่คนโต เขาก็บ่ได้ฮู้เรื่องอีหยังเด้ เขาก็บ่ค่อยได้ฮู้เรื่องอีหยังเลย แต่มาคนที่ว่าเป็น เอฟ ซี เนี่ยนะพวก เอฟ ซี เนี่ยล่ะ เอฟ ซี ฟังทั้งเจ้าน่ะมันเสี่ยม บ่ค่อยดีบ่ค่อยดีนิสัยบ่ค่อยดีหลายคนเลย แต่ว่า เอฟ ซี แบบว่าเสี่ยมที่ว่าบ่มีโตบ่มีตนดอกบ่มีมีแค่ว่าโทรศัพท์เครื่องเดียว YouTube ก็บ่มีอีหยังก็บ่มีมันเสี่ยมให้คนทะเลาะกัน มันเอามาเว้าว่าอ่านักร้องลาวคนที่ว่าสิมาขึ้นวงอ่ะมื้อนี้น่ะขึ้นวงมื้อนี้ล่ะ เขามาฆ่าเสียมาฆ่าคำหล้าโดยตรงว่าซั่นเดะเว้าออกมาได้ ที่เอามาฆ่าคำหล้าโดยตรงว่าซั่นเดะเอาจะมาคำลาเอามาฆ่าน้องโดยตรง บอกทางเขาเอามาฆ่าน้องโดยตรงเอามาฆ่าคำหล้าโดยตรงว่าซั่นเดะเว้าออกมาได้แต่ว่าข่อยบ่ค่อยเชื่อเดะ บางเทื่อวงเขาก็บ่ได้เว้าวงเขาก็บ่ฮู้เรื่อง คนที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็บ่ฮู้ฮู้เรื่อง แต่ว่าไอ้ เอฟ ซี ไอ้ตัวน้อยๆไอ้ตัวที่ว่าบ่มีช่องไอ้ที่ว่าบ่มีช่องบ่มีหยังไอ้สั่งที่ว่าแบบ มีอ่าโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็จับมาก็มากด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 กูสิไปช่องไหนดีว่ากูสิไปช่องโน้นกูสิเว้าจังซี่ไปช่องนี้ก็เว้าจังซี่มันเอามาป่วนน่ะบางเทื่อพี่พลอยก็บ่ค่อยเชื่อเท่าใดเดะแต่ว่าเป็นไปได้ก็อย่าไปเชื่อหลายเนาะนะคะพวกนี้นะคะพวกที่ว่าบ่มีสมองน่ะ ไอ้พวกที่ว่าแบบบ่แม่นบ่แม่น เอฟ ซี ดอกไอ้พวกที่ว่าก่อกวนน่ะพวกกวนมากกว่า ไอ้ตัวที่ว่าแบบช่องก็บ่มีอีหยังก็บ่มีอีหยังบ่มีสักอย่างมีโทรศัพท์เครื่องเดียว โทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็เอามาเว้า เฮ็ดให้คนทะเลาะกัน แม้ว่าจะเอานักร้องผู้บุญมาฆ่าคำหลาว่าซั่นเด้โอ้ยเนาะเขาเจ้าสิฆ่าจังใดก็เรื่องของเจ้า บ่มีไผเขาว่าดอกแต่ว่าข่อยบ่ค่อยเชื่อเท่าใด ข่อยบ่ค่อยเชื่อเท่าใดว่าวงเขาสิเว้า บางคนหลักคนใหญ่ที่ทางเจ้าเขาสิเว้าข่อยบ่เชื่อ เขาบอกเขาอาจจะบ่เว้าแต่ว่าบางคนอาจจะเว้า แต่ว่า ข่อยเบิ่งมาแบบว่าช่องช่องหลายๆช่องเนาะแต่ข่อยบ่เอ่ยชื่อดอกผู้หญิงผู้ชายนี่แหละก็บ่ค่อยจะเอ่ยแล้วตอนนี้นะคะแต่เอ่ยก็เอ่ยบางคือกันนิดๆหน่อยๆแต่ก็บ่ค่อยเอ่ยเท่าใดเว้าแต่คำความดี แต่ว่าก็บ่ค่อยเอ่ยเท่าใดว่าซั่นเถอะเอ่ยก็เอ่ยอยู่แต่ว่าเอ่ยบ่หลาย แล้วก็มีไอ้ช่องนึงที่ว่าไอ้น้าน้าอย่างนั้นน่ะนะคะเมื่อคืนนี้ก็บ่ค่อยเว้าเท่าใด เว้าหน่อยนึง เว้าหน่อยนึง บ่ค่อยเว้าเท่าใดเว้าหน่อยนึงข้อยเห็นแล้ว แต่ว่าก็บ่เว้าเท่าใดดอก ข้อยเห็นแล้ว แต่เป็นไปได้นะข่อยบ่อยากให้เว้าข่อยบ่อยากให้เว้าบ่อยากให้เว้าว่าน้องเลยเกี่ยวมาขาคำลามาคำขาเขาได้จังไดจะมาขาได้จังได คำลาก็บ่เคยว่าไผ เอฟ ซี พลังบวกบ่เคยว่าไผจะมาขาเขาจังไดเอามาขาให้หยังข่อยอยากฮู้เอามาขาเขาเฮ็ดหยัง ยิ่งขาเขายิ่งมีงานหลายเห็นบ่งานหลายงานหลายแท้ๆงานเขาน่ะหลายแท้ๆงานอีหยังก็มา งานอีหยังก็ เขามาดีแท้ๆตอนนี้มีแต่ทางเจ้าล่ะ มีแต่ทางเจ้าแหละแต่ว่าถ้าว่าเว้าแล้วก็แล้วไปนะไอ้ถ้าเว้าขึ้นมาแล้วน่ะไอ้ทางเจ้านั่นล่ะ มีหยังก็หูอยู่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเวรกรรมมันกำลังตามสนองเวรกรรมมันกำลังที่เฮ็ดงานเข้าใจบ่ เพราะฉะนั้นแล้วหยุดได้หยุดซะ แต่บางคนเขาก็บ่ได้เว้าเด้ล่ะบางคนน่ะแต่ว่าไอ้ตัวเล็กๆน้อยๆน่ะกระจิกกระจอกกันน่ะที่เอามาเว้าให้คนก็ผิดกันน่ะ ฟังนู้นเฮ็ดให้ฟังนู้นก็ฟังนี่ผิดกันน่ะไอ้ตัวกระจิกกระจอกนี่ล่ะ เว้าซ้ำนี่ล่ะ ไอ้คนบ่มีสมองมือมือนึงบ่ได้กินข้าวกินปลาดอก มาเฮ็ดให้คนทะเลาะกันแล่นไปช่องนู้นก็ให้มาทะเลาะกันแล่นไปช่องนี้ก็มาทะเลาะกันไอ้คนบ่มีโตมีตนดอกบ่มี เฟซบุ๊ก ดอกบ่มีอีหยังดอก นิสัยเสี่ยมให้คนทะเลาะกัน จักว่ามันเกิดมาเพื่อหยังไอ้พวกนี้มันเกิดมาเพื่อหยังเปลืองข้าวเปลืองน้ำเปล่าๆความจริงน่ะมันบ่น่าสิได้กินข้าวเด้พวกเนี่ย เพราะว่ามันความสุขของมันที่ว่าเฮ็ดให้คนทะเลาะกัน ไอ้พวกที่ด่าคือกันไอ้ช่องที่ด่าคือกันเฮ็ดให้คนทะเลาะกันเนี่ยเวรกรรมกำลังมีจริงหน้าตาก็บ่คือเขาปากเน่าปากหนอน สร้างแท้ๆไอ้พวกนี้ แต่ว่าข่อยบ่ค่อยเชื่อดอกที่ว่าพวกเจ้าว่าให้เขาอ่าว่าสิเอาอ่าเอานักร้องคนนั้นมาฆ่าคำหลาข่อยก็บ่ค่อยเชื่อเท่าใด มึงเว้าซื่อๆแต่ว่าข่อยเห็นแล้วนะคะบ่แม่นดอกข่อยข่อยบ่ได้เชื่อดอกข่อยเห็นเม่นนะคะข่อยเห็นเม่นนะคะจะเอามาขายคำไหลว่าซั่นเด้เว้าคำนี้เลย เอ๊ะเฮ็ดให้คนทะเลาะกัน เขาได้มาเว้าบ่เจ้าของวงเขาเว้าบ่เจ้าของวงเขาบ่ฮู้เมื่อซ้ำ มีแต่พวกเจ้าแหละตัวเสี่ยมตัวสอนตัวเสือก สารพัดที่ว่าที่เว้าขึ้นมา โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดกับไอ้พวกมัน ข่อยเบิ่งๆแล้วแบบแย่ที่สุดไอ้พวกนี้แย่แย่ นิสัยเข้าป่าบ่ฮู้จะกินเฮ็ดให้คนทะเลาะกันตลอดบ่จักว่าอีหยัง เบื่อ เบื่อทุกสิ่งทุกอย่างเลยตอนนี้นะคะบ่จักว่าอีหยังข่อยเบื่อมาอีหยังบ่จักแบบว่า ข่อยอยากจะอยู่ปกป้องน้องคำหลาแต่ก็เอามาเว้ากันสารพัดที่มันก็แบบ คือยังก็มันบ่เอื้ออำนวยน่ะบางอย่างน่ะบางเทื่อก็แบบไปฟังส่องนู่นส่องนี่มาเว้าว่าแบบว่ารกหูรกสมองบางเทื่ออยากหยุดเฮ็ดเลยเบื่อนะคะพวกนี้นะคะ ถ้าเบื่อหรือว่าจะหยุดก็แบบว่าแบบห่วงน้องจังซี่น่ะเพราะว่าพลังบวกขึ้นมาเพื่อปกป้องน้องเท่านั้น หยุดได้ก็หยุดซะเด้อนะคะไอ้พวกสูไหนพวกที่บ่มีมันสมองน่ะหยุดได้ก็หยุดซะอย่ามาว่าอย่ามาว่ากัน เจ้าก็อยู่กับฟังเจ้าข่อยก็อยู่กับพวกข่อยเจ้าก็อยู่กับส่วนเจ้าข่อยก็อยู่กับพวกข่อยอย่ามาวุ่นวายหลายอย่ามายุมาแย่กันอย่าให้มาทะเลาะกันพวกที่บ่มีสมองจำไว้ซะเด้อ สั่งเด้ เว้าเท่าใดก็บ่รู้จักจำจมกันอยู่นั่นน่ะต้องผู้หญิงผู้ชายให้หยุดได้ก็หยุดซะแต่ว่าหยุดก็คือว่าเวรกรรมน่ะฮู้บ่กรรมมันกำลังเฮ็ดงานอยู่ตอนเนี้ยทุกมื้อเนี่ยกรรมกำลังเฮ็ดงานอยู่เข้าใจบ่